โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ่ะทุกคนอยากฟังไหม นี่ก็เป็นหนึ่งในรถของฝีมือคุณชายแตรดัง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยครับ ชาย
ครับผม
ทำอะไรบ้างอ่ะดูเยอะเลยนะคันนั้นน่ะ
โอ้ยคันนี้เต็งหนึ่งเต็งหนึ่งพระรามสองเลยคันนี้
เหรอ
เต็งหนึ่งพระรามสองเลย
เยอะเลยใช่ไหม
เดี๋ยวให้เจ้าของรถพาไปดู
เนี่ยนะ
ได้
อ่ะสวัสดีครับพี่ครับอ่านี่ครับชื่ออะไรครับพี่
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม อ๋อผมชื่อเล็กครับผม
อ่าน้องเล็กนะครับ
ครับ
ไปดูรถกันหน่อยไหม
ได้เลยพี่ไม่มีปัญหา
เห็น เห็นชายยืนยันว่าตัวเต็งเลย แสดงว่า
เดี๋ยวพา
ต้องมีของดีแน่ๆ
นี่ไง
เดี๋ยวพาไปชมครับผม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
สปริง
สปริง แต่แต่งแต่งแต่
เกินไปแล้วทุกคนสปริงบ้าอะไรเนี่ยไม่ใช่โชครถนะเฮ้ย อ่ะตามน้องเขาไปดูครับ
ผมพาไปดูรถครับ
อ่ะ
เดี๋ยวพาไปดูหน้ารถก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็ยังไม่ตกใจมันรกๆนิดนึง มีเกจวัดลมตรงนี้นะครับ หนึ่งตัว
อืม เขาติดตั้งได้เอ่อ ถือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยทุกคนนะตัวเล็กๆวัดลมได้นะเอ่อร้อยหกสิบปอนด์นะ เนี่ยเอ้ยร้อยแปดสิบ อืมร้อยแปดสิบครับทุกคน นี่ปั่นมาแล้วร้อยหกสิบ โอ้โห บ้าไปแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิด ปั๊มลม นี้ตัวนี้ปิดนะครับเป็นแต่เดิม
อ๋อ
อันนี้เป็นปั๊มลมครับ
อ
อ่า
ื
อ่า
ม เอ่อ control ปั๊มลมตรงไหนฮะ
คอนโทรลปั๊มลมอันนี้จะเป็นตัวพีคนิดนึงอ่าจะไม่เหมือนใครอันนี้ เป็นแบบว่า ชุดประหยัดของผมเอง
อ่าฮะ
นะ ก็มาดูเลยตัวนี้อาจจะไม่เหมือนใครนะครับผม
เฮ้ย มันใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ครับ
มีช็อตมีไหมมีร้อนละลายอะไรไหม
มันไม่มีละลายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอ่าปั๊มลมเราร้อนปุ๊บใช่ไหม
อ่าฮะ
มันก็ตัวนี้ก็จะตัดเองเลย ตัดแป๊กลงมาเลย
อืม เอาสองร้อยสี่สิบโวลต์มาใช้นะทุกคน ใช้กับไฟยี่สิบสี่โวลต์
ไฟใช้กับไฟยี่สิบสี่โวลต์ครับ
อ๋อคันนี้มันยี่สิบสี่โวลต์นะครับทุกคน โอ้โห ดูฮะงาน ดี ไอ วาย ใช้งานได้ด้วยใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงครับผมนี่ครับ
เออ อืม
อ่า
เนี่ย
นี่เปิดที่ปิดครับ
คือถ้าปั๊มเรามีปัญหาร้อนไหม
ใช่ครับตัวนี้ตัดตัดได้เลย
ตัวนี้ก็ตัดลงเลยอ๋อ safety เหมือนกันนะฮะเป็นทั้งสวิตช์เป็นทั้ง เป็นทั้งฟิวส์ไปในตัวเลยนะทุกคนใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แจ๋วเลยครับ ยอดเลย
มีบนหมวกสี่ปากนะครับ ฝั่งละสองปาก ก็ ตอนนี้ จะมี อ่ามันมันจะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ในอนาคตข้างหน้าก็ อาจจะมีแบบว่าเพิ่มเติมนิดหน่อย ก็เดี๋ยวพาไปดูใต้ท้องรถนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ก็คือ แอบซุ่มนิดๆกลัวคนอื่น ยังไงอะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะบอกว่าเฮ้ยเรามีดีอะไรตอนเนี้ยเดี๋ยวผมเอามาโชว์ว่ามีอะไรบ้างครับผม
อ่ะตามไปดูใต้ท้องกันดีกว่าเขาติดตั้งอะไรไว้ตรงไหนบ้าง
มีถังลม
Action
มีตรงนี้สองถัง ถังหนึ่งตรงนี้ถังหนึ่ง
กี่ลิตรเนี่ยถังแรกกี่ลิตร
ถังแรกสิบสี่ลิตรครับผม
ถังนี้
ถังที่สองก็สิบสี่ลิตรเหมือนกันครับ
ทั้งหมดกี่ถังครับ
ทั้งหมดมันมีสี่ถังครับผม
สี่ถังนะครับ
สี่ถังนะครับ
สิบสี่ลิตรคูณสี่ โอ้โห เป็นไงอ่ะ พวกนายว่าไงสุดปะวะ เอ้ย ปั๊มลมอยู่ตรงไหนเนี่ย
ปั๊มลมมันอยู่ข้างๆหม้อแบตครับผมเดี๋ยวพา
อ่าเดี๋ยวไปดูปั๊มลม
พาไปดูปั๊มลมครับผม นี่ครับ ปั๊มลมผมจะเอาไว้ตรงนี้นี่ ข้างหม้อแบตเลย
อืม
ตัวนี้จะเป็นปั๊มกลาง
ปั๊มกลางนะฮะ
ปั๊มกลางครับผม
โอ้ ปั๊มกลางแล้วอีกถังสองใบซ่อนไว้ไหนเนี่ย
ถังสองใบก็จะเป็นตรงใต้ตรงตรงใต้นี้
อ๋อ
ใต้รังเครื่องมือหนึ่งถังนะครับ แล้วก็จะมีอ่าเอาไว้บนหัวถังหนึ่ง
ครับ บนหมวกอีกถังนึงอะนะทุกคน
บนหัวถังใช่ครับผม
โอ้โห
แต่ อันนี้จะบอกเลยว่า ไม่ได้มีแค่สองปากบนหัวนะครับผม มี มีทั้งหมดหกปาก
หกปากอ้าวมันอยู่ตรงไหนอะครับ
หกปาก อ่าอยู่บนหมวกสองอยู่บนหมวกสี่ปากครับผม
เออ
แล้วก็ซ่อนไว้ข้างล่างอีกสองปาก
โอ้โหเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวซ่อนอยู่ตรงไหนโอ้นี่อีกสองปากเว้ยเฮ้ยวัยรุ่น ทั้งหมดรวมเป็นหกปาก <laughs> สุดเว้ยสุดเว้ยแก๊งนี้สุดเว้ย
นี่ผม
อ่ะขอบคุณนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อ้อหัวโต Channel ครับนี่ฮะ รถโนปิกเท่ๆเลยไปแล้วอย่าลืมกด sub กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวจะตามถ่ายคลิปรถ แต่งเท่ๆแปลกๆแต่ลมลั่นๆรถสวยให้ชมกันครับไปแล้วฮะบ๊ายบายครับ
เอาใส่หัวก่อน
เราลืม ฟังเสียงอ่ะ จะโชว์เองเลยไหม
เดี๋ยวผมให้พี่ชายผมจัดการให้ดีกว่า
ใครอ่ะให้ใครอ่ะ
นี่แหละครับ
สถานไป
นี่ประธานใบครับผม
เอ้า ประธานไปอีกแล้ว
ไขหัวก่อนไขหัวก่อน
อ้าว ทั้งวันนะครับที่นี่ครับอ่ะพร้อมไหม
มามามาพร้อมแล้วครับ
ดูหน้าตากไปครับเดี๋ยวตามไปดูกัน ตามไปดูกันครับตามไปดูกัน ดูสเต็ปมือนะทุกคน เอาพร้อม
คันนี้ก็จะเป็นตัวขายอีกตัวหนึ่งครับ สำหรับคุณชายแตรดัง นี่ก็จะเพิ่มเติมไปเรื่อยๆครับแต่เดี๋ยวจะมีเด็ดๆตัวนี้อีก ฝากติดตามผลงานด้วยครับผม รอติดตามชมคุณชายแตรดัง